จับมันไปเลยใส่กุญแจมือไว้ระวังมันโดดหนีไอ้ตัวนี้มันเปรียวกัดเดียวหุ้ยเก่ง
ผมดาบตำรวจชาญโล่ไทยตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีมีชาวบ้านมาแจ้งว่า มีไก่ชนข้างๆบ้าน ไปตีไก่บ้านของตัวเองจนตาย
ไก่ชนของนายคนอุ้มไก่เนี่ยไปตีไก่บ้านเขาตายครับกำลังมาตกลงค่าเสียหายกันอยู่
คุณไม่ต้องมาเถียงเลยถึงไงแกก็ผิดเพราะไก่แกเป็นไก่ชนแล้วเงี้ยยังไงปล่อยให้ไก่ชนแกมันตีไก่บ้านฉันตายอ่ะ
เอาเฮ้ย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  นี่แกหาว่าไก่ฉันบุกรุกใช่ไหมบุกรุกไปตีไก่แม่แกตายไก่ฉันผิดจับไก่ไปเลยจับมันไปเลยใส่กุญแจมือไประวังมันโดดหนีไอ้ตัวนี้มันเปรียวกัดเดียวหุ้ยเก่งๆด้วยตีจับมันไปเลยคุณตำรวจนะมันผิดเดี๋ยวผมไปแล้วคุณตำรวจ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไก่แกตีไก่เขาตายแกต้องรับผิดชอบซิมาโบยให้ไก่เข้าคุกยังไงเราพูดอะไรออกมาหน้าด้านนะเนี่ย
ไม่ต้องมามั่วเลยค่าเสียหายอ่ะ
เสียหายอะไร
เอาก็ไก่แกตีไก่บ้านฉันตายอ่ะ
มันตีไก่บ้านแกตายใช่ไหมล่ะไก่ฉันผิดใช่ไหมก็จับมันไปสิวะเฮ้ย
เอา
จับยังไงไม่ต้องมามั่วนิ่มเลยก็มันไก่แกอ่ะ
เอาเฮ้ยคุยไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันเหนียวเลยบอกว่าใครตีไก่บ้านแกตาย
ก็ไก่แกไง
แล้วไก่ฉันผิดใช่ไหมล่ะก็จับมันไปดิเฮ้ย
เอา
คุณตำรวจจับมันไปเลยไอ้ไก่ตัวเนี้ยมันไก่ชั่วไก่นิสัยไม่ค่อยดีอันธพาลเนี่ยจับมันไปเลยขังเข้าคุกเลยคุณตำรวจนะไม่ต้องปล่อยเลยแล้วไม่ประกันตัวด้วย คุณตำรวจ ไม่ทราบว่าคุณตำรวจ <laughs> จะปล่อยตัวมันเมื่อไหร่ฮะเดี๋ยวผมทิ้งนามบัตรไว้ที่ร้อยเวรนะโทรบอกคุณด้วยผมจะมารับมัน <laughs> ขายใส่เลยจับเลย
โอ้ยเฮ้ยหน้าด้านได้ใจจริงๆเฮ้ยพ้นโทษถึงจะมารับแล้วระหว่างที่มันต้องโทษอยู่เนี่ยใครจะดูแลมันแล้วอุจจาระปัสสาวะมันอีกล่ะใครจะเช็ดไอ้มั่ว
เพราะไอ้ไก่ชนของผมเนี่ยมันเกเรจะทำอะไรก็จะทำไปเลยเอาไก่ชนเนี่ยไอ้ตัวเกเรเนี่ย เข้าไปยัดในห้องขังอันนี้มันก็สร้างความวุ่นวายในห้องขังทั้งอึทั้งร้องเสียงหูไม่บดลั่นไปหมดคนพวกผู้ต้องหาต้องขังอยู่ไม่เป็นสุข
ขอขอบคุณดาบตำรวจชาญโลอุทัยผู้บังคับหมู่งานสอบสวนสภ.บางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องไก่ชนตีไก่บ้าน รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปน2ปนฟ.บึ้งทองหลางกรุงเทพ10242พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปน2ปนฟ.บึ้งทองหลางกรุงเทพ10242